ให้ความร่วมมือ
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการใช้งานของ Application thai fight info สำหรับคัดกรองโควิด -19 ผู้โดยสารและประชาชนที่มารอรับญาติที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีทั้งนี้ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีได้นำ Application thai fight info มาติดตั้งบริเวณอาคารขนส่งผู้โดยสารขาเข้าและผู้โดยสารขาออกสำหรับวิธีการใช้แอปดังกล่าวโดยการใช้ 2 ช่องทาง คือผ่านระบบเสียบบัตรประชาชนและผ่านแอป thai fight info นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า นอกจากการคัดกรองโควิด -19 ผ่าน Application thai fight info แล้ว ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ยังไม่มีการตรวจคัดกรองควบคุมอย่างเข้มข้นสำหรับผู้ที่เดินทางมาจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปฮักอุบล โดยข้อมูลนี้จะไปรวมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้แอปฮักอุบลเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา และได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เดินทางมาเป็นอย่างดี ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่า จังหวัดอุบลราชธานีจะได้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อหารือลดมาตรการผ่อนปรน เช่น ร้านอาหารให้เปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะส่งเสริมให้การค้าเศรษฐกิจดีขึ้น และผู้ที่เดินทางมาก็ต้องผ่านการคัดกรองควบคุมอย่างเข้มข้นทั้งนี้ผู้ที่เดินทางมายังจังหวัดอุบลราชธานีจะต้องมีความปลอดภัยสำหรับมาตรการที่สำคัญที่สุดคือประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนออกจากบ้านและไม่ไปยังที่ชุมชนหรือพื้นที่เสี่ยงให้หมั่นล้างมือบ่อยๆรวมถึงการใช้ Application ไทยชนะสำหรับจังหวัดอุบลราชธานียืนยันพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ระลอก 2 จำนวน 4 คน และคนที่ 4 ขณะนี้อาการปกติ ส่วนผู้ที่ใกล้ชิดผู้ป่วยยืนยันที่อำเภอพิบูลมังสาหารที่มาร่วมงานศพล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ 30 มกราคม 2564 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมพระสงฆ์ซึ่งผลการตรวจเลือดเป็นลบขอให้ประชาชนในพื้นที่อย่าได้วิตกกังวลแต่ต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% โดยพระสงฆ์ได้กักตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข 14 วันอย่างเคร่งครัด
ก็เป็นเช้าเดือนใหม่นะครับของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่ง การ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาก็คงจะได้รับทราบมาตรการ บนก็คงจะได้เริ่มผ่อนผันสำหรับ ร้านอาหารนะครับให้เปิดได้ 24 ชั่วโมง นะครับเพื่อที่จะได้ส่งเสริมให้ เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับแล้วก็พี่น้องที่เดินทางมาแล้วก็จะมีมาตรการคัดกรองวันนี้จะถือว่าเป็นวันแรกที่เราจะเปิด ระบบปฏิบัติการเพิ่มเติมนะฮะซึ่งเป็นระบบคัดกรองอัตโนมัติของ ท่าอากาศยานของอุบลราชธานีแห่งนี้ซึ่งก็จะมี โครงการนี้ก็จะมีอยู่ในท่าอากาศยานในกรม การท่านะครับของกระทรวงคมนาคม ทุกแห่งนะครับที่บนนี้เราเริ่มเปิดวันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดแรกหรือเปล่านะครับระบบปฏิบัติการนี้ก็จะเป็นระบบการเช็คอินโดยไทยไฟอุบลไฟใช่ไหม Thai Flight Info นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งญาติคนที่มารับญาติก็สามารถที่ตรวจว่า ญาติเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่เครื่องบินลงหรือยังโดยไม่ต้องโทรมาถามโดยใช้แอปพลิเคชันแต่เมื่อจะเข้ามานะครับก็จะใช้มีระบบเสียบัตรประชาชนนะครับแทนการลงทะเบียนนะครับหรือท่านโหลดแอปไทยไฟแล้วเนี่ย มันก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับให้ส่องที่หน้าเดี๋ยวเราจะทดสอบ ปฏิบัติจริงในแห่งนี้นะครับซึ่งจะเริ่มใช้นะครับประมาณเที่ยวบินของเที่ยงวันนี้นะครับที่เป็นเที่ยงวันนี้เป็นต้นไปนะครับช่วงเช้านี้เราก็จะมีการ เรียกว่าทดสอบสัญญาณต่างๆอยู่นะครับในผมก็เลยมาตรวจความเรียบร้อยนะครับสถานการณ์วันนี้ที่การท่าทุกแห่งนะครับที่วิ่งอุบลราชธานีเรามีการคัดกรองเข้มโดยมีการให้ลงทะเบียนฮักอุบลซึ่งเป็นการเช็คอินเข้าจังหวัดนะครับโดยอัตโนมัติโดยการลงทะเบียนเสร็จแล้วเมื่อไปในที่ต่างๆนั้นเราก็จะมี QR code ประจำหมู่บ้านนะครับตอนนี้ประจำหมู่บ้านเมื่อจะเข้าหมู่บ้านเราก็เช็คว่าเราได้เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับข้อมูลนี้ก็จะไหลเข้าไปในข้อมูลของสาธารณสุขนะครับซึ่งเราร่วมมือกันในการดึงข้อมูลนะครับประมวลผลโดยมหาลัยอุบลราชธานีซึ่งอันนี้เราเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่15นะครับมกราคมที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็เป็นที่ยืนยันได้ว่าคนที่เข้าอุบลนั้นนะครับมีความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านชุมชนแล้วก็ได้ปฏิบัติตนในเรื่องของการ กักตัวสำหรับผู้มาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยงณเวลานี้รัฐบาลก็ได้มีการปรับลดสถานะของหลายพื้นที่เราก็จะมีการประชุมเพื่อที่จะ ปรับลดสถานะแล้วก็ในส่วนสิ่งที่จำเป็นอยู่ก็คือหน้ากากอนามัยไร้ห่างนะครับแล้วก็การล้างมือรวมถึงการเช็ค แอปพลิเคชันที่สำคัญคือไทยชนะเมื่อเข้าใช้บริการที่ต่างๆนะฮะวันนี้เราก็จะเพิ่มแอปพลิเคชันของ Flight Info สำหรับผู้เดินทางสายการบินนะครับผู้ที่ไม่เดินสายการบินก็ไม่จำเป็นนะครับแต่เว้นแต่ว่าท่านจะมารับญาติท่านก็เช็คอินนี้ได้ก็เหมือนกับการลงไทยชนะอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับแอปฮักอุบลก็เป็นแอปของคนอุบลที่พัฒนาแล้วก็จะใช้ดูแลคนที่เข้าอุบลราชธานีเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าวันนี้เรามีผู้ป่วย ยืนยันติดเชื้อนะครับในระยะที่2เนี่ยแค่ หรือระลอกใหม่เนี่ยแค่4คนนะครับแล้วคนที่4ณเวลานี้ก็อาการไม่หนักหนานะครับผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดที่อำเภอพิบูลมังสาหาร ก็ดีนะครับที่ ไปร่วมงานศพนั้นนะ เมื่อวันเสาร์ผมได้ลงไปเยี่ยมพระ นะครับแล้วก็ทาง ประชาชนที่ต้องกักบริเวณนะครับกักตัว 14 วันณวันนี้กักมา 7 วัน 8 วันแล้วนะครับไม่มีอาการที่ใกล้ชิดกับติดเชื้อก็คือไม่มีผู้มีผลการตรวจเลือดนะฮะเป็นบวกนะครับก็สบายใจนะสำหรับพระ6รูปนั้นก็ท่านก็ยินยอมที่จะกักอยู่ในวัดนะครับแล้วก็ได้เอา เครื่อง อะไรสังฆทานอาหารการกินต่างๆไปให้ทางวัดรวมถึงเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเรียบร้อยนะครับสำหรับสถานที่อื่นนะครับก็อยากจะให้ปฏิบัติให้เหมือนกันแล้วก็ทำ มาตรการให้เข้มข้นเหมือนกับพี่น้องที่เราได้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่โดยยิ่งหน้ากากอนามัยต้อง 100% เพื่อจะได้ป้องกันตัวเองแต่เบื้องต้นครับ